ซื้อหยังผู้นี้ซื้อหยังนี่ วะเจ้าซื้อหยัง
ชื่อทองคูณ
ทองคูณผู้นี้เด้
ชื่อนุช
อันเรียนปอะไรล่ะ
ปสาม
ปสาม เจ้าอายุจักปีล่ะ
อายุสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีป้าดเจ้านั่งท่องในเฒ่ากว่าพวกเจ้าเนาะ
แบบนี้ยังหู
ฮะ
บวชมาไปถิ่นที
เงินให้ใช้ ฮะ เอาเงินให้จะได้บ่บ่เฮ้ยหายใจใหญ่บ่เอาบ่ ฮะเอาไว้เนี่ยเอาขอให้เจ้าใช้เก็บไว้เออหูดหูดซิบ อืม อืม อิ่มแล้วบ่
เออกินกินกินถน
เออเอาละป้อนบาย
มึงเทื่อกะมึงเทื่อเวลาเหรอ มึงเทื่อกะ
อิ่มละ
แล้วมึงเทื่อแล้วก็ลิ้นกับดูหน้าไง
โอ้หยอกกันติ
เออ
คนหยอกกันสองคนแล้วลูกแล้วเนาะ อืม แซ่บอยู่บ่หวานอยู่บ่ บ่ขันหวานอยู่บ่หวานอยู่เนาะ บ้านะ กินแล้วเอื้อมมึงโพะเมื่อกี้นี่โอ้เจ้านี่สุดยอดเนาะ
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่ กินของหวาน เปิดมันก็เป็นนู่นนั้นแหละ เปิดมันก็เป็นนั่นแซ่บบ่แม่
แซ่บบ่ดูหน้า
แบบนี้ยังหู
ฮะ
บวชมาไปถิ่นที
ยิ้มได้
สดได้ไหมตัวนี้ก็สดมักแตงอันนี้ เราบ่กล้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่
อ้าวตัวอีแม่นั่งกินตรงนี้
ยังกินจะหมด
นั่นน่ะ
อยู่ว่าอะไรนะ
ที่อิ่มเลยนะ
พี่มะนาว
มันเปิดกระปิดนั่นนั้นเนาะเอ้ย คือจะไม่ได้ขี่กันนะขี่ควายกัน
อืมถามลูน่ากับหัวอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราสิส้มหน่อไม้เห็ดส้มได้ดวงสองตัว
กินนี้นะแม่
เนี่ย
น่ะตัวนั้นน่ะ การกินแล้วมือตักจะกิน
เยี่ยมเรียบร้อย ส่วนพุ่งหัว เฮ้ยแก้วไปทางใดแก้วนะ แม่พาไปขายของกันไรไรเงินบ่ ฮะ
บ่
บ่ได้ คิดฮอดพ่อบ่ คิดฮอดบ่ตะพงน่ะ ฮะคิดฮอดบ่ ไอ้เนาะ <coughs> ถามพ่อพงกับบ่ไว้บ่บ่ได้หน้าได้หลังพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือพ่อวันเว้าหั่นน่ะ อยู่พุ่นกับอยู่พี่ก็มีค่าสำคัญ เนาะเราก็ญาติตะพงงับไปเราลอยแพแล้ววะ นั่นแน่มึงไอ้พุ่น <coughs> จะเอามือนำได้บ่ เอามือนำได้บ่ <laughs> หัวหยุ่มหยุ่ม <laughs> หัวหยุ่มหยุ่ม อืม อืม มื้อเช้ากินข้าวยังมื้อเช้า บ่กินข้าวยังมื้อเช้าเนี่ย
กับกินข้าวกับข้าวส้ม
ห่อส้มไปซื้อมาให้
เอ้ยสีมือ
ฮะ
เอ้ยสีมือ
เอื้อยไหน เอื้อยทอง
เอ้ยอืม
เอื้อยทอง เอื้อยทองซื้อมาให้ กินห่อส้ม อืม แม่จะ
จะซื้อกับ ไปซื้อปิ้งไก่
กินกะ
มันมีมี่แล้วก็ซื้อ
ปิ้งไก่ไม่มี
ชิ้นแห้งมาแล้วก็
ชิ้นแห้ง อืม
น้ำ
นั่นแหละลุงเอาปลาเอาปลากระป๋องกับชิ้นแห้งมาให้เลยเก็บไว้กินเด้อ นี่บอกจะไปแจกเขาเลย เก็บไว้แม่กิน กับเอื้อยเจ้ากับแม่น่ะ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเราคือสิล่มแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปถามนางขันก่อน จักปีแล้วเจ้า ฮะจักปีละ ถึงสี่สิบแล้วบ่ บ่ขันจะถึงสี่สิบแล้วบ่อายุ ประมาณเนาะ คิดฮอดคิดฮอดอยู่ว่าพ่อใหญ่ผงน่ะ คิดฮอดบ่ เพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นมาหาเจ้าบ่ได้มาฮอดเนาะบ่ฮอด ก็ได้พาตะพรมาเจอลูกแล้วติตะพรได้อยู่ติ อันนั้นนางอันนั้นเด้ไป อยู่ไสนางอีสังก่อ เอื้อยนางทองกันน่ะ บ่ เราอยู่ไสอยู่เวียงบ่ กินแม่นั่นน่ะจะคือจะบ่คือบ่กิน นี่เก็บไว้กินนี่เก็บไว้ให้บักหนูนากินเด้อเห็นบ่ เอาไว้ทั้งเฮือนไว้ห้องจานเก็บไว้กิน นางทองอยากกินมันก็ให้เพิ่นเอาไปกินนั่นเก็บไว้ อืม แล้วก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องปุ๊บปุ๊บหมู่ของเรา ตามภาษาเรา บางมื้อเราก็ออกไปหา หน่อไม้ หาหน่อไม้แล้วก็ไปรับจ้างอัน ไอ้ไผ่หญ้า ไผ่หญ้าเป็นเนาะจ้ะเนาะ ไผ่หญ้าก็เป็นเบิ่งเบิ่งรูปตัวเองงามอยู่บ่ ฮะ รูปตัวรูปเจ้างามบ่น่ะ <laughs> เอ้อ เนี่ยใส่ซองให้น้องเพิ่นไปซื้อน้ำมาให้กิน บ่มีน้ำกิน มา ใจกับใจ
นะขั้นตอน
อืม เอา เงินให้ใช้ ฮะ เอาเงินให้จะได้บ่บ่เฮ้ยหายใจใหญ่บ่เอาบ่ ฮะเอาไว้เนี่ยเอาขอให้เจ้าใช้เก็บไปซื้อขนมไปซื้อปลาแหลกไปนัวเอาสิบห้าพันนี่บ่ให้หลาย ให้หลายจะใส่บ่เป็น อะเอาไปเออเก็บไว้เก็บไว้อืมไปซื้อของกินของอยากไปหาคำว่าซื้อ
เอาเลย
เด้อ อืม
มันก็ก็ห้ามห่อส้มมาขายแค่
เออเขาหาพอสมมาขายนี่ใส่ในใส่ในถุงกันไว้ อืมที่ซุปจะได้ถุงกัน บัดหาไปขายหากใหม่แถวนากุจางก็ได้ซื้อกินเออหุดหุดซิบ อืม นี่ใส่ถุงเออหันเด้โอ้คักคักคักกระเป๋าส่วนตัวเนาะ มื้อหน้าหาไว้ให้เด้อหน่อไม้เด้อสิมาเอานี่บ่ นี่บ่
เราไปหาอยู่ไฮเรา
จะหาไว้เด้อจะมาหาไว้ฝากข้อยเด้อข้อยสิ ข้อยสิมาเอามื้อหน้านี่บ่ สิมาซื้อซอย หาได้มาขายข้อยข้อยสิซื้อซอย อืมในสอบเป็นยังไงหน่อไม้บ่น่ะ
อืม
ฮะ
หน่อไม้
เออคือบ่ไปขายน่ะ มึงแล้วสอมแล้วสอมแล้วสิไปขายแล้วช่วงนี้มันบ้านนี่หน่อไม้หลายเขาจะบ่ได้บักซื้อเนาะบ่อยากซื้อเนาะบ่ไผซื้อเนาะ ต่างคนต่างหากินแม่นบ่ อืม แม่นบ่ก็บ่แม่นนำแล้วบ่ปากบ่ติง <laughs> สภาพพี่น้องเนาะ จับแม่น้องพี่น้องเอ้ย พอเดียวได้ดิพอเดียวแม่เดียวสาวแม่น้องนะ ยังมีผู้ใดนำผู้หนึงบ่ สี่คนบ่ไอ้น้องของเจ้า ลูกพ่อใหญ่พงกันไหน หมอนี่หมอหลา มือมือครัวแม่เพิ่น <laughs> กินแล้วก็เอื้อมโพกป๊าดพลึก
แค่วันนะ
<laughs> ตายแล้ว
เขียวบ่มี
อืม ตาเฮ็ดอยู่ตามภาษาละพี่น้องเอ้ย ให้เราซ่อมให้เลย ซ่อมให้ข่อยเลยข่อยสิซื้อนำ โยนให้คัน ซ่อมให้ข่อยเบิดหั่นน่ะข่อยจะเอาเบิดหั่นซื้อซอยเบิดหั่นเด้อ เฮ็ดไว้ไว้ในเฮ็ดไว้ในท้องผสมเสร็จแล้วไปข่อยสิเอาเมื่อเฮ็ดหน่อไม้เสียเมื่อเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ย ซื้อซอยเราเด้อ เอาเบิดหั่นเฮ็ดมาโลด เอามามาซ่อมไว้ไว้ ฝนสิตกล่ะ สิซื้อซอยดอก นั่น หน่อไม้ เพิ่นไปหาเองเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเพื่อน สังกะสี เอฟ ซี สมพันธ์ซื้อมาให้เพิ่นว่าให้ถ้าตกแล้วเพิ่นสิตัดใหม่เพิ่นสิตัดรังรังมันใหม่ ได้ยินได้ยินป้าเพิ่นเว้าแล้ว เนาะ แล้วก็อยู่จังซี่ล่ะ
น่ะนัง
กูนังทอง
แม่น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 
<laughs> ซื้อหยังผู้นี้ซื้อหยังนี่ ว่าเจ้าซื้อหยัง
มีทองคูณ
ทองคูณผู้นี้เด้
ยูนุช
อันเรียนปอะไรล่ะ
ภาษา
ปสาม เจ้าอายุจักปีล่ะ
อายุสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีป้าดเจ้านั่งท้องในเฒ่ากว่าพวกเจ้าเนาะ <laughs> นั่งท้องเฒ่ากว่าเจ้าซั่นน่ะอืมแต่ละมื้อเล่นนำกันนะเพิ่นบ่
โดย
ไปเล่นนำกันโอ้อืม เออท้องเอ้ยเขาสิบเอ็ดปีเจ้ามันสิบสี่อยู่หรอเจ้านั่นเฒ่าแล้วเจ้าน่ะ <laughs> หัวขวน เออเฒ่าแล้วท้องนี่ก็ได้ เอาซ้อมซ้อมจะท้องยางท้องท้องยาง ซ้อมซอย อืมพอดพอดมาปอกซอยพอดพอดพอดมา มาปอกทำไมซอยก็เดี๋ยวใส่กระสอบไปคอยก็สิซื้อซอยแล้วไปเมื่อเฮ็ดหน่อไม้สม ขึ้นไปหามีดมาปอกซอยแล้วไป โอ้ยเอื้อนเพิ่น พากะตีข้างหลังนั่นคือบ่เอามาใส่พากะตีนะ อ้ายเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย สามมื้อสี่มื้อห้ามื้อมาเทื่อนึง
ทอง
แล้วหากันซ้อม อืมปลาจนสิเน่าหมดแล้วโว้ย บ่ได้ขายซ้อมท้องซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็เอากระสอบใส่กระสอบ
ที่ทงยาง
ใส่กระสอบแล้วก็
ตัดแขน
ก็จะมาเฮ็ดเอาไม้สม ซื้อซอยเรา หาหน่อไม้มาแล้วก็ ขายบ่ออกเพราะว่าแถวนี้หน่อไม้มันหลาย หน่อไม้มันหลายก็เลย บางบางนอก็เน่า ว่าก็จะซื้ออุดหนุนซื้อซอยเรา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมไว้ใส่ไหไว้กินนนๆเคี่ยวเคี่ยวซอยลงกันค่อยฟ้าวกว่าสิเมื่อได้ฝนตกเข้าพอดเด้อ
โอ้ย
อืม พ่อนอนอยู่บ่พ่อน
บ่
บ่ <laughs> ให้กินเบียร์นี่ถือเบียร์มากินนี่
บ่บ่มีไข่
ฮะ อ้าวกระป๋องไผนี่
แล้วเก็บเอาของเขามา
โอ้เก็บกระป๋องมา
ดวงมันสิ
หาแล้วหามาจากมือในท้อง
สี่หามือแหละ
ที่หามือละ โอ้ยไปซ้อมซ้อมซ้อม
ไม่ไม่ไม่
เอาเบิดทันละ เอาเบิดตัวนี้มันเน่าก็ตัดถิ่ม ที่หามือเนี่ย บ่ได้บ่ได้ขายขายบ่มีคนซื้อเนาะเขาอยากเขาก็หาเองเนาะ อืม
ป่านไว้มันบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
ยางไปหัดหัวจูนแล้วก็อันนั้นแหละ
เด้อ อืม
หน่อไม้ตอนแรก
ได้ดวง
ตอนมาตอนแรกไปหาหน่อไม้
ว่าเสือสาม
น้ำน้ำหน่อไม้ขูดหน้าผาก
อืมคุณภาพ
ดวงนี่น้อยหนึ่ง
ฮะ ดวงน้อยๆโอ้หมอนี่
เยอะ
<laughs> เอาเคี้ยวเคี้ยวบอกเคี้ยวบอกใส่กระสอบ เพิ่นสอบให้ผู้เดียวเลยทงหนึ่งพี่น้องนี่ ซื้อซอยเพิ่น ปลาตัวเน่าถิ่มคันปลาไว้กันเน่าถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ยไปใส่นางขันเด้ย มานั่งจุ้ยอยู่พุ่นล่ะ
เอาไว้
ฮะเอาเอาใส่ถุงไว้เงินค่าน้ำไม้ เอาซื้อถุงไว้ซอยเจ้า เอา เอาไหม <laughs> เฮ็ดอีหยังน่ะ เอาใส่ถุงไว้คือเก่า ค่าหน่อไม้ เอา เก็บไว้ในถุง ว่าซั่นนี่แหละเอา บ่เอา บ่เอาเงิน โอ้ยสั่งขอจะกลับก่อนเด้อ เด้อก่อนสิเมื่อก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาเงินฝากไว้กับน้องท่องเด้อ ก่อนสิเมื่อก่อน ยานฝนตกค่ำ มานี่ ว่าก็สิได้กลับก่อนเลยพี่น้องเอ้ย กลับก่อนเด้อ มื้อนานไม่ได้น้ำใหม่ยังบ่ ไปห้องพอกลับกันเอาขึ้นใส่รถไหลหน่อไม้ทงหนึ่ง
มันกันตี
อืม <coughs> เมื่อใส่น้ำพ่อนคนขับรถให้ อืม
ว่าเลยนะ
หืม ไป ลาพี่ลาน้อง ห้อง
ลาไปก่อนนะจ้า ผักช่องพ่อหวัน tks นะจ้า บ๊ายบาย
ลาก่อนพี่น้องเลย ฝนจะตกแล้ว เนาะ ก็ได้พาคนมาเจอแม่มันพ่อนกันได้ เป็น หาปี หาปีกว่าๆแล้วบ่เห็นกัน หนีจากกันเนาะ ก็พามาเจอกันแหละ อันเรื่องว่าสิย้ายไป <coughs> อยู่ในตะพงเป็นไปบ่ได้หรอกเบิ่งผมบ่วันเบิ่งคักแหละ เป็นไปบ่ได้เมืองตะพงเราเนี่ยต้องเอาตัวบ่รอด <coughs> แต่ก็มีหางเสียงทั้งพี่ ก็จะถามป่าเลยรอบหนึง อืม เรื่องของเรื่องน้องไอ้อายเรากระยาน แม่เราหิวข้าว เนาะอย่าอึดข้าวเนาะ เอาโอเคพี่น้อง คลิปนี้พระวันกสิลาไปก่อนเนาะขอบใจทุกแรงทุกคอมเมนต์ขอบใจทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันเนาะสบายดีสบายบาย